โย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 สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone four Extreme ท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตัวละครมิสเตอร์ดุกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองนะครับผมลงดันเกฟโฟนะครับผมณปัจจุบันนี้นะครับผมว่า status ผมมันจะลงได้หรือเปล่านะครับ มาดูของณปัจจุบันที่ผมใส่อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่พวก over บวกสิบอเจ็ดสิบอยู่นะครับผมก็จะมีประดับกับหลังนะผมที่เป็นอร้อยยี่สิบสี่กับร้อยยี่สิบนะครับผมประมาณนี้นะครับผมฝั่ง normal นะผมดูฝั่งแชทกันครับ ตอนนี้ผมก็ใส่นะครับผมผมวูฟนะครับ แล้วก็หน้ากากแดงนะครับผม แล้วก็เสื้อวันแม่ กางเกงวันแม่ มือกรงเล็บทอง แล้วก็รองเท้าตกปลานะครับผม ประดับเล็บบิดบวกสิบชิ้นเดียวของผมเลยนะครับ ปีกกระดูก ultimate แล้วก็แหวนไซเบอร์นะครับผม status ตอนนี้ของผมนะครับที่ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า special สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง เอส พี หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด mana จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบหก นะครับ ต่อไปจะเป็น crit rate นะผม เก้าสิบแปด นะครับผม แล้วก็ crit damage นะผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ ผมแนะนำนะครับผมให้คนดูทำ crit rate นะผมประมาณ เก้าสิบห้า ขึ้นนะผม ตอนนี้ผมใส่อยู่ที่ เก้าสิบแปด เนาะ เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลองลงดูนะครับผมว่าอ่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับเกฟโฟณปัจจุบันนะครับ skill ผมก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมลง D บวกเก้านะผมลง D หลังบวกแปดนะครับผม แล้วก็ E บวกเก้านะครับผม แล้วก็อ่า W นะผมบวกแปดนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ฉายานะผมใส่ Fantastic นะครับผม แล้วก็จะเป็นทางด้านสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะเป็นนกนะครับผมจะได้เพิ่ม special เนาะจะได้ เอส พี ตอนนี้ผม เอส พี ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็คีสามจุดห้า แล้วก็อ่า Hit Attack ยี่สิบเจ็ด ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลองลงดูเนาะว่าเกฟโฟณปัจจุบันตอนนี้จะเป็นยังไงครับผม เพราะว่าตอนนี้เกฟโฟก็ทีมงานเขาได้ปรับเพิ่มเลือดนะครับผมขึ้นมาเนาะทำการแก้ไขเบื้องต้นนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในดันเกฟโฟเนาะเดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมมาดู step แรกนะครับผมแล้วก็ยิงไปเลยครับผมอย่าลืมปั๊ม mana ด้วยนะครับผมแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับมันเพราะว่าตอนนี้เขาปรับมาบอสมันถึกขึ้นเยอะเลยเนาะแล้วก็กดปั๊มยาปั๊มอะไรก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็นี่ครับหลบนิดนึงนะครับผมแล้วก็เดินยิงครับผมสวนข้างหลังไปนะครับกดสวนไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับผม ปึ๊บเดินมาไกลๆนิดนึงครับผมกันเผื่อไม่ไม่ตายนะครับผม <laughs> แล้วก็กดปั๊มยานะ E ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถามว่ามันถึกขึ้นเยอะไหมก็ถึกขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าก็ลงได้อยู่นะเออลงได้อยู่ครับผม โอเคครับผมไปด่านต่อไปนะผมบอสตายแล้วนะใช้เวลาสามสิบห้าวิเลยนะเออ จากปกติใช้ประมาณเท่าไหร่อะสิบกว่าวิสิบสอง สิบสามวิอะเออ มาดูด่านอ่าบอสอิมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเราจะจบกี่นาทีกันนะอืมของผมมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมโอเคไปลุย ปุ๊บ E เข้าไปปุ่ม เดินหลบหน่อยนึง E บัง ปัง โอ้โหโคตรถึก <laughs> ต้องเดินหลบอะครับผม แล้วก็ยิงข้างหลังปุ่ม อีกครั้งปุ่ม แล้วก็หลบนะครับผม อันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับผม พอดี เพราะว่าบอสมันชอบแอนิเมชันแบบสับเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับผม ปุ่ม ปุ๊บ นี่ เฮ้ย เร็วอยู่นะ หนึ่งนาทีแล้ว ปุ่ม ตายนะครับผม แบบสีชมพูหวานแหววเชียว นี่ ก็ประมาณนี้นะผมใช้เวลาลง หนึ่งนาทีเจ็ดวินะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ลง ลงได้อยู่นะครับผม แต่ว่าเปลืองมานานิดนึงนะครับผม เพิ่มมานาไปน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบ สิบ กว่าขวดเองนะครับผม ถามว่าลงได้ไหม ลงได้อยู่นะครับผม ถามว่าราคา อ่า ราคาบัตรก็ตอนนี้ก็ถูกแล้วเนาะ ก็ลงได้อยู่นะ อืม ไม่ได้แย่ครับผม ไม่ได้แย่ โอเคครับผม นี้เราก็ลงดันเสร็จแล้วเนาะ เป็นไงบ้างครับผม กับ อ่า เกฟโฟร์ เวอร์ชันใหม่นะครับผม สำหรับ status ของผมก็ยังลงได้อยู่นะครับผม status สามพันสี่ร้อย นะครับผม แล้วก็ผมแนะนำให้คนดูนะ ทำแบบทำคิ เก้าสิบแปด หรือว่า ร้อย เลยก็ได้นะครับผม แต่แนะนำก็เป็นประมาณ เก้าสิบ ขึ้น เก้าสิบห้า ขึ้นแล้วกันนะครับผม ก็ crit damage ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้คนดูประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่ยังลงไม่ได้เนาะ ก็ไปสามารถ สามารถไปลงดันที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันได้นะครับผม ดันพวก hotel ดันแรม ดันจีน อะไรเงี้ย ก็ยังสามารถลงได้อยู่นะครับผม สำหรับใครที่ยังลงเกฟโฟไม่ไหวนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม หรือว่าจะติชมยังไงก็ใต้คลิปได้เลยผม คอมเมนต์มาได้เลยผม หรือว่าจะให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับทุกคน
私。